สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีเมษค่ะ ในช่วงของเดือนกันยายน 2564 นะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายนนะคะ เช่นเดิมเลยคือดวงเนี้ยค่ะ เป็นดวงโดยทั่วไป ทั่วไปจริงๆอะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ นะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าชาวราศีเมษนะคะในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างมา The Fool ค่ะ The World Four of Wands สี่ไม้เท้าค่ะ The Emperor ค่ะ แล้วก็ Nine of Pentacles 9เหรียญ โอเค สำหรับนะคะ ชาวกองเมษ เป็นเมษซึ่งแม่งก็เมษจริงๆนะคะ <laughs> ราศีเมษคือ ไพ่คุณแม่ง สุดยอดอะค่ะ คือไอสาว่าตัวชาวราศีเมษเองอะค่ะที่ผ่านมานะ คือถึงแม้ว่า คือถ้าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่สาเชื่อว่าตัวคุณเองมีความแน่วแน่มากๆ แล้วมีความแบบเด็ดขาด มีความแบบ รู้คุณค่าของตัวเองแบบอย่างสุดความสามารถจริงๆอะ คือถึงแม้คุณอาจจะไม่มีใครหรือว่ามีคนที่คุยอยู่รู้สึกอยู่ แต่เขาเองอาจจะมันยังไม่ได้กันนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้แบบมีการแบบมีคอมมิชเมนต์กัน แต่ว่า ไอ้สาวว่าคุณครองตัวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองได้เจ๋งมากจริงๆ เป็นคนที่โสด แล้วเก่ง เป็นคนที่โสดอยู่คนเดียว แต่แบบชีวิตแม่งโคตรดีเลยอะคือไอ้สาวว่าราศีเมษที่ผ่านมาคุณปล่อยฟรี คุณโลดแล่นอยู่กับความอิสระในการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมาก มันอาจจะเป็นเพราะว่า คือคุณรู้อะค่ะว่าคุณมีดีในตัวเอง แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่โอเค หรือคุณจะไปเป็นตัวสำรอง หรือไปเป็นตัวเลือกอะไรใคร คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณนะคะ ในชาวราศีเมษค่อนข้างแบบ ชัดเจนกับความคิดความรู้สึกของตัวเอง การที่คุณเป็นโสด การที่คุณไม่มีใคร มันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ดูไร้ค่าเลยอะค่ะ การที่คุณเป็นโสดแล้วแม่ง มันดูเฟี้ยว มันดูแบบเกรียวกราว มันดูแบบโอ้โห ออร่าพุ่งมากกว่านี้อีก ที่ผ่านมาชาวราศีเมษให้อิสระกับตัวเองมากๆในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบตามความต้องการของตัวเอง แต่ถามว่าตัวเองต้องการความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงไหม คุณต้องการค่ะ แต่คุณคัดอะค่ะ ราศีเมษค่อนข้างที่จะคัดคน สมควรพอสมควร ที่จริงก็อยากจะมีการแบบให้ความสัมพันธ์หรือมีอะไรในทิศทางที่ดีนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้ามันลำบากมาก ทำไมต้องเหนื่อยอะ ทำไมต้องดูพยายามในการที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองขนาดนั้นเพื่อให้เขารักหรือเพื่อให้เขาสนใจแต่ว่าชาวราศีเมษไม่ทำ ค่อนข้างที่จะอิสระกับความคิดความรู้สึกของตัวเองมากแล้วชัดเจนมากๆคุณจะดูเป็นคนที่ ดูน่าเกรงขามมาค่ะในช่วงที่ผ่านมา แล้วเหมือนกับว่า เหมือนคุณเริ่มต้นกับตัวเองในแบบ ใหม่อ่ะคือก่อนหน้านี้บางทีอาจจะมีอ่อนแอหรืออะไรบ้างแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาคุณให้เกียรติตัวเองแล้ว เหมือนพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือพยายามที่จะมีความเป็นปึกแผ่นกับตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะ ดูไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่อะเพราะคุณรู้สึกว่ามัน พอทำแบบนั้นปุ๊บแล้ว energy มันลดลงในการที่จะโฟกัสเรื่องของตัวเอง ขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีเมษนึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Wands ค่ะหนึ่งไม้เท้า The Strength ค่ะ Ten of Wands ค่ะ10ไม้เท้า The Moon แล้วก็ Six of Pentacles ค่ะ6เหรียญ คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงอะนะคะไอ้แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาคนคนนี้อยู่กับภาวะความสับสนค่ะความไม่แน่นอนความไม่แน่ใจ ทั้งทางกายภาพพูดดีๆ <laughs> ทั้งภายนอกและภายในอะค่ะคือมันเหมือน เขาอาจจะใช้ชีวิตที่แบบสับสนนิดนึงอะนะ10ไม้เท้ามันเหมือนกับว่า ตัวเขาเองอาจจะอยู่ในสภาวะสถานการณ์ของความยากลำบากอะค่ะก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่เขาต้องสู้หรือเขาต้อง มีหน้าที่ภาระในการรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของเขาเองหรือถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์คือเขารู้สึกว่า <coughs> เหมือนตัวเขาเองยังไม่พร้อมอะนะคะยังไม่พร้อมที่จะมาชัดเจนอะไรกับใครหรือว่าด้วยสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่อะมันทำให้เขาไม่สามารถมีความรักหรือไปโฟกัสอะไรที่จริงจังอะไรกับใครได้ขนาดนั้นนะ หรือเขาแบบเป็นคนที่ยากด้วย จิตสำนึกอะค่ะด้วย พื้นฐานนิสัยของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยดูยากไปหมด เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่ยากอะค่ะนี่อีกเรื่องนึงนะคือคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาแบบ <coughs> The Strength นะคะ แม่งเอ้ยเหมือนคุณคุยกับสิงโตเหมือนคุณคุยกับคนที่ไม่ใช่คนคือแบบ อ๋ออันนี้ไม่ใช่สิงโตขอโทษนะคะอันนี้แปลงร่างเป็นหมีแหละคือคุณคุยกับหมีควายตัวนึงที่แบบว่าเฮ้ย คือคุณเป็นมนุษย์อะซึ่งอยากจะดูแลหมีควายตัวนี้แต่แบบหมีควายไม่เข้าใจเราหมีควายฟังภาษาสดถุยฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง กูจะไปเรียนภาษาหมีที่ไหนถามจริง นั่นแหละมันก็เลยเกิดความแบบ มันดูยากจังเลยอะคือมันยากจริงคือมันยากด้วยนิสัยแล้วมันก็ยากด้วยความเอาแต่ใจหรือความดื้อ ไอ้สาวว่าคุณคุยกับคนที่เขา ค่อนข้างมีความแบบ ถือเนื้อถือตัวหรือแบบว่ามีความแบบเก่งกาจเอาแต่ใจโดย ไม่ถามสภาวะสิ่งแวดล้อมอะคือแบบอยากจะทำอะไรก็ทำแต่แบบ สิ่งแวดล้อมไม่ได้เอื้ออำนวยอะไรขนาดนั้นแต่แบบ คุณไอ้สาวว่าคุณอะค่อนข้างมี power มากกว่าเขานะแต่เขาจะทำตัวว่าเขามี power ด้วยอะ <laughs> ซึ่งก็ยังไงอะคุณก็นั่งทับเขาไปแล้วอะคือแบบเหมือนเขาพยายามจะดื้อหรือต่อต้านอะไรทางความรู้สึกของเขาอยู่นะ ซึ่งมันยากลำบากมากเลยนะกับคนคนนี้ไอ้สาวว่าเขายากลำบากด้วยตัวเขาเองอะค่ะบางทีเขาอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างสับสน พยายามที่จะผงาดพยายามที่จะแบบเหมือนทำตัวว่าตัวเองมี power ว่าตัวเองเก่งว่าตัวเองอะไรอย่างงี้นะแต่แท้ที่จริงแล้วกลับกลายเป็นคุณที่ก็ต้องอยู่ใน control คุณไหมแต่เหมือนเขาไม่เอาอะเหมือนเขาไม่ยอม แล้ว <coughs> มันเลยเกิดความ ค่อนข้างที่จะแบบสับสนนะคะทั้งๆที่ก็อยากจะมีการเริ่มต้นอะไรกับคุณนะ แต่มันก็มีความดื้อดึงในตัวเอง มันเหมือนจะกล้าแต่มันก็กล้าไม่จริงอะอยากได้รับเนี่ยเหมือนเขาต้องการให้คุณประคบประหงมเขาไหมหรือต้องการแบบให้คุณเอาใจอะไรเขาแบบเยอะๆไหมซึ่งคุณเองไอ้สาวว่ามันมี คุณค่อนข้างโตกว่าหรือมีความคิดอะไรที่ผู้ใหญ่กว่าหรือ ไอ้สาวว่าคุณไม่ใช่คนที่จะแบบแอะล้อแล้อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่มันเป็นความต้องการที่ก็ต้องการอยู่ฝ่ายเดียวด้วยซึ่งแบบมีการจะทำให้อีกฝ่ายนึงไหม คือเขาเองก็ไม่ทำเพราะเขาแบบดูดื้อๆอ่ะดูแบบ หน้าตะปบจังเลยนะคะคนเนี้ย หมั่นไส้แล้วไงต่อขอดูหน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีเมษนะคะในช่วงของเดือนกันยายน2564เป็นยังไง มาดูกันAce of Pentacles 8เหรียญ The Death King of Pentacles ค่ะราชาถือเหรียญ Ace of Wands กัน1ไม้เท้าAce of Cups นะคะ8ถ้วย ราศีเมษมันโคตรได้ใจเลยว่ะคือไอ้สาวว่าคุณเองค่อนข้างรู้ตัวเองอะค่ะ คือถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือสิ่งที่คุณมีอยู่อะไอ้สาวว่าคุณค่อนข้างที่จะพร้อมนะ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวคือว่าคุณอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่เท่าเทียมกับสิ่งที่คุณต้องการถุยพูดดีๆไม่เหมาะสมกับคุณอะ คุณเจอแต่กับความรักที่มันไม่สามารถเติมเต็มอะไรคุณได้เลยอะ เจอแต่คนขาดขาดเจอแต่คนไม่เต็มเจอแต่แบบมานิดนิดมาแล้วก็ไปแล้วแบบ ไม่ค่อยให้เกียรติไม่ค่อย รู้ถึงคุณค่าในตัวคุณอะนะแล้วก็เป็นคนที่อยากได้อย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยคุณเจอแต่กับความสัมพันธ์ที่แบบว่า ความต้องการคือเขาต้องการอย่างเดียวแต่แบบเขาไม่คิดที่จะแบบ ปล่อยให้หรือพยายามที่จะแบบ take care กลับอะไรเงี้ยซึ่ง คุณมองว่ามันไม่ใช่ คุณมองว่ามันไม่ใช่ถามว่าคุณเป็นคนที่จริงจังรักใครรักจริงไหมมัน คุณก็เป็นอย่างนั้นน่ะแต่คนที่คุณเจอแม่งชอบทำแบบเนี้ย มันก็เลยแบบไอ้สาวว่า คุณจะค่อยเป็นค่อยไปมากๆความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนอ่ะคุณจะไม่ take action อะไรกับใครที่แบบว่ารวดเร็วถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีแต่คุณจะไม่แสดงออกทางความรู้สึกอะไรให้ใครได้รับรู้แบบชัดขนาดนั้น ถ้าใครจะเข้ามาหาคุณคุณจะค่อยๆดูเลยอ่ะคุณจะแบบ ดูทีละข้อ ดูนิสัยเขาไปเรื่อยๆไอ้สาวว่าคุณมีการเริ่มต้นอะไรกับ สิ่งใหม่ในตัวคุณนะคือมันเหมือนกับว่าถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีเมษจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ชัดเจนหรือว่าถ้ารู้สึกดีอะไรกับใครเนี่ยจะค่อนข้างทุ่มทุนสร้างมากๆแต่ว่าคุณเหมือนคุณปรับสภาพอะคุณปรับสภาพความคิดความรู้สึกของตัวเองว่าคุณจะไม่ทำแบบนั้นอะเพราะรู้สึกว่า ไอ้การทำแบบนั้นมันเหมือนว่า อีกฝ่ายหนึ่งได้ใจเกินไปอะมันดูง่ายเกินไปมันดูแบบเฮ้ยทั้งๆที่เราทุ่มเทแต่เขากลับมองว่า เขารู้สึก happy จังเลยกับการที่มีคนมาป้อยอมา take care เขาขนาดนั้นแล้วเขาก็ไม่รู้สึกในการที่จะแบบtake care กลับคือมองไม่เห็นค่าค่ะเพราะว่าได้รับมาแบบบุ้งบุ้งบุ้งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณจะเปลี่ยนความคิดคุณเพราะคุณรู้สึกว่าคุณต้องให้เกียรติตัวคุณเองซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วโหการที่คุณอยู่นิ่งๆการที่คุณอยู่เฉยๆหรือแบบว่ามองในเรื่องความรักในแบบที่ เขาเรียกอะไรค่อยเป็นค่อยไปอ่ะมันจะเป็นอะไรที่เขาสง่างามเลยอ่ะไอ้สาวว่าชาวราศีเมษคุณเป็นแบบนี้มันดีแล้วแล้วคุณก็จะเป็นอย่างเงี้ย คุณจะไม่อะไรกับใครง่ายๆแล้วคุณจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไรกับใคร ก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจจริงๆอ่ะ คุณจะไม่แสดงความรู้สึกอะไรกับใครทั้งๆที่ถึงแม้จะมีคนเข้ามาแต่คุณจะไม่ง่ายอ่ะคุณจะค่อยเป็นค่อยไปจริงๆ ค่อยๆดูเลยทีละเหรียญอ่ะคุณจะละเอียดมากแล้วแบบ ถ้าไม่ดีปุ๊บหันหลังให้เลยอ่ะ แบบขนลุกอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีเมษนะคะ นึกถึงในช่วงของเดือนกันยายน2564สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร Ace of Cups พูดดีๆ Ace of Wands ค่ะ8ไม้เท้า Four of Swords กับ4ดาบAce of Cups เหมือนกันนะคะ8ถ้วย The Chariot ค่ะแล้วก็ Ace of Pentacles ค่ะ1เหรียญ หมีควายเป็นยังไงหมีควายก็จะยังคงเป็นแบบนั้นนะคะโอ้โห <laughs> ลิ้นพัน คือ เอาจริงๆนะถึงแม้ว่าตัวคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันขนาดไหนความแตกต่างนั้นมันก็จะยังคงอยู่อะค่ะแต่สารู้สึกว่า ถึงเขาสัมผัสได้ถึงการที่มันมีใครที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วมันรู้สึกว่าไม่โอเคเขาก็รู้สึกค่ะว่าที่ผ่านมาบางทีก็อาจจะไม่ได้เติมเต็มอะไรกับคุณขนาดนั้น แต่สาว่าในช่วงเดือนกันยายนอะ เหมือนเขาจะเงียบๆอะ <coughs> เขาจะเงียบๆอยู่เพราะเขาคิดอยู่ว่า ไอการที่มันเดินหันหลังให้แก่กันเนี่ยมันเกิดจากอะไรหรอมันเกิดจากความรู้สึกแบบไหนการกระทำแบบไหนที่มันทำให้แบบเฮ้ยมันยังไม่เต็มวะทำไมมันถึงเป็น8ถ้วย8ถ้วยเพราะอะไรแล้วจะต้องทำยังไงดีถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ถ้าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ใจเขาอยากจะมีการติดต่อคุณนะแต่เขาก็รู้สึกว่าการที่คุณหันหลังให้เขานั้นมันแปลว่าเขาไม่ดีพอ เขาอาจจะมีบางจุดบางอย่างที่เขาต้องไปค้นหาหรือต้องไปคิดอะค่ะว่าไอ้จุดไหนนะที่กูทำไม่ดีอะไอ้จุดไหนนะที่แบบว่าเฮ้ยกูมั่นใจจังเลยว่ามันดีแล้วมันไม่ดีอะไรคือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีอะคนคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเหมือนเขาแบบ เขาคิดว่าเขาแน่นะจนเขาลืมมองว่าไอ้สิ่งที่เขามีอยู่ตอนเนี้ย คนอื่นๆจะมองว่ามันไม่ดีก็ได้นะคือแบบคือเขามั่นใจว่ามันดีไปแล้วอะเขาเลยต้องมีความนิ่งเพื่อคิดอะไรบางอย่างอยู่เพราะว่าไอ้สว่าเขาจะมีการติดต่ออะไรมาเขาคิดที่อยากจะคุยค่ะ มีความแบบ อยากทำมันมากๆมีความพยายามที่อยากจะทำเพราะว่าเขาเองอยากได้หนึ่งเหรียญเหมือนกันเขาอยากจะมีการหยิบยื่นความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีอยากได้ความรักที่ดีอะไรจากคนที่ดีด้วยเหมือนกันอะ มันจะมีเวลาที่ทำให้เขานิ่งนิ่งสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะคิดอะค่ะว่าจะเข้าหายังไงจะพูดคุยอะไรยังไงถึงรู้นะคะว่ามันมีความแตกต่างกันมันจะมีความเป็นหมาพูดม้าขาว ใครยังพูด <coughs> มันจะมีความแบบ ม้าขาวม้าดำทะเลาะกันก็จริงบางทีก็อาจจะสับสนอะว่าเขาดีพอหรือเปล่าแต่ ดีพอไม่ดีพอแต่อยากได้แล้วอะคืออยากสานความสัมพันธ์แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องดีอย่างเดียวแหละแล้วมันจะต้องทำยังไงดีเพื่อที่จะแบบได้คุยกับคุณใหม่ ได้มีการแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีใหม่ อารมณ์ว่าก็อยากทำแล้วแหละ แต่ก็พยายามที่จะถามตัวเองว่าอะไรที่ไม่ดีนะแล้วมันต้องแก้ไขอะไรยังไงพยายามที่จะคิดอยู่นะ แต่ดูแลการเข้าหาของเขามันก็ดูไม่ค่อยอ่อนโยนสักเท่าไหร่นะมันจะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ก็สู้อะ สู้แบบถากๆสู้แบบไถไถไปเรื่อยไถให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ค่อยอ่อนน้อมมันจะดูแบบไม่ค่อยแบบเบาๆเพราะว่าไอ้สองคนนี้ก็อีโก้เยอะอยู่อ่ะแล้วมาเจอกับราศีเมษราศีเมษมันก็นิ่งไปอีกอ่ะเอาจิเอาเลยอ่ะคือเดือนนี้คุณจะนิ่งแล้วคุณจะแบบเช็คแบบ เขาจะไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกว่าคุณยังมีเยื่อใยหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขาได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะคุณแบบคุณคัดจริงอ่ะ คุณจะไม่ให้ใครมาล้อเล่นกับความรู้สึกคุณอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ <coughs> ขอดูหน่อยค่ะไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีเมษค่ะมา My God Ten of Cups ค่ะ10ถ้วย โอ้ The Sun The Magician ค่ะ A New Chapter Passion ค่ะ Open Relationship ค่ะ Improving Health โอเค Don't Stop แล้วก็ Let Go แน่นอนจริงๆราศีเมษคุณ สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณตัดสินใจ ที่คุณคิด ได้ด้วยตัวเองอะ <coughs> เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ เฮ้ยที่มันดีแล้วอะ <coughs> เพราะถ้าหากคุณพยายามที่จะสู้อะไรกับความสัมพันธ์กับใครณตอนนั้นแล้วพยายามที่จะสู้แบบสุดๆแล้วอะ บางทีการสู้แบบนั้นอะ คุณอาจจะไม่ได้รับชัยชนะเลยอะแต่กับการที่คุณรู้สึกว่าคุณพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วคุณรู้สึกว่า พอเถอะ อยู่กับตัวเองดีกว่าหรือพยายามโฟกัสที่ตัวเองหน้าที่การงานของตัวเองชีวิตของตัวเองแล้ว แม่งดีอะพอมันดีปุ๊บโห คุณจะได้ชีวิตที่ดีแล้วคุณจะได้ความรักที่ดีด้วยอะตลกไหมหลังจากที่แบบตอนแรกอะมีการทุ่มทุนกับความรักอย่างเดียวเลยเราอยากได้คนคนนี้มาเป็นกำลังใจมาเป็นแบบคู่ของเรามาเป็นแบบเฮ้ยเพื่อให้เราแบบมีแรงในการทำงานไม่ แบบนั้นความรักเสียหายแล้วการงานก็เสียหายด้วยมันเหมือนมันดูง่อยๆมันดูทำอะไรไม่ได้เลยแต่แบบพอคุณแบบหยุดโฟกัสที่ความรักก่อนเพราะรู้สึกว่าทุ่มเทไปก็เท่านั้นแล้วมาโฟกัสที่งาน หลังจากนั้นนะคะความรักตามมาตลก แต่มันคือเรื่องจริงนะคะคือการที่คุณ let go การที่คุณปลดปล่อย คนคนหนึ่งที่เขา แม่งดูขาดขาดอ่ะมันดูไม่สมประกอบไปก่อนอ่ะ เพื่อให้เขาได้ไปแปลงร่างได้ไปแบบ ไปคิดเอาอะค่ะว่าสิ่งที่เขาควรทำหรือสิ่งที่ถ้าอยากจะได้ความรักที่ดีแม่งควรต้องทำยังไงอะให้เขาได้ไปคิดได้ไปปรับปรุงอะไรตัวเองก่อนอะแล้วคุณก็มาโฟกัสที่งานแล้วพอในเรื่องของชีวิตของคุณแม่งดีขึ้น กลับกลายเป็นว่า คนคนนั้นจะเข้าหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรอะ เพราะคุณดีอยู่ในจุดของคุณแล้วแล้วคนคนนั้นต่างหากที่จะต้องแบบกระดึบกระดึบเข้ามาหาคุณเอง เพราะอะไรเพราะคุณเป็น The Magician นะค่ะ คุณครบแล้วคุณมีครบแล้วค่ะตอนนี้คุณมีครบแล้ว ความสัมพันธ์คือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการไม่ผูกมัดหรือคุยกันแบบไม่มีสถานะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณ control มันได้อะความสัมพันธ์แบบนี้จะไม่มีอีกแล้วอะเพราะว่าอะไรมันมี passion อะคือแบบมันเหมือนการที่เขาเห็นคุณดีขึ้นใช้ชีวิตดีขึ้นหรืออยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่พึ่งพาความรักอะไรจากใครจากที่แบบก่อนหน้านี้ดูอ้อนเขาดูตามเขาหรือดู take care เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือพยายามที่จะได้เขามา พอคุณไม่พยายามปุ๊บ ตกใจคือแบบ ก็มารู้ว่าตัวเองมี passion กับคุณอะก็มาแบบรู้ว่าสิ่งที่คุณให้เขาเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนี่หว่า เขาคิดว่าเขาจะได้แบบตลอดไปมั้งมันก็เลยแบบไม่คิดที่จะแบบ take care กลับ แต่ที่ไหนได้พอไม่ได้ปุ๊บคือแบบโอ้โห โอ้โห กลับกลายเป็นเขาค่ะที่ต้องคิดแล้วแหละว่าการที่จะได้คุณอะมันใช้วิธีไหน ตลก improving health ค่ะ คือที่ผ่านมา มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบไม่มีความรู้สึกที่จะเสียใจหรือน้อยใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ คือมันก็มีบ้างที่แบบว่า แม่งเอ้ยหดหู่เนาะไอพอกูจะเต็มที่หรือพอกูทำดีอะไรกับใครทำไมแม่งมองไม่เห็นวะพอเวลากูแบบอยากจะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครทำไมเขาถึง ไม่เอากูอะทำไมเขาถึงทำเล่นตัวเหมือน คือมันเป็นอะไรนักหนา แต่พอคุณแบบพอไม่เอาปุ๊บอะแล้วคุณก็มา อยู่กับตัวเองอะ improving health ตัวเองอะ มันเหมือนคุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วมันทำให้คุณแบบออร่าของคุณ มันไปในอีก chapter หนึ่งเลยอะค่ะ คุณโตขึ้นในแบบที่คุณรักษาตัวเองแล้วคุณก็รู้จักตัวเองมากขึ้นอะ แต่กับคนคนนี้นะเอาจริงๆ คือมันต้องถึงจุดนี้ค่ะ มันถึงจะทำให้รับรู้อะค่ะว่าความสัมพันธ์ถ้าอยากจะจริงจังหรืออยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆอะมันต้องทำยังไงอะ คือคุณก็ไม่ได้ง่ายตลอดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สาวคุณจะเจอกับ chapter ใหม่แล้วค่ะ การที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น คุณก็จะได้เจอกับ chapter ใหม่ที่แม่งก็ดีขึ้นด้วย ความเป็น10ถ้วยรอคุณอยู่อะ จากที่แบบเฮ้ยก่อนอันเนี้ย open relationship ค่ะ คุยกันแบบไม่ผูกมัด คุยกันแบบไม่เปิดเผยดูแบบไม่มีสถานะแย่ทั้งนั้น อุ้ยขอโทษค่ะ ปากหมาอีกแล้ว คือ แต่แบบ สิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณจะได้รับอะค่ะ The Sun The Magician อีกคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ คุณจะได้ค่ะ จากที่คุณไม่หวังเนี่ยแหละ พอคุณไม่หวังปุ๊บแม่งได้เลยไพ่เลยบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าหยุดละกัน คือเอาจริงๆอะคุณกับเขาไม่มี passion ต่อกันนะ แต่เพียงคุณอะจากเนี้ยคุณจะไม่เปิดเผย หรือจะไม่แสดงออกทางความรู้สึกอะไรให้กับเขาขนาดนั้นแล้ว มันจะต้องเป็นตัวเขาเองค่ะ ที่จะต้องมา ทำอะไรบางอย่างมาสู้เพื่อให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิตเป็น10ถ้วย The Sun ก็มาคือสมหวังอะค่ะ คือมันจะมีการทำอะไรบางอย่างที่มันได้แสดงออกทางความรู้สึกมากขึ้น โดยที่คุณแบบไม่ต้องไปคาดคั้นเขา ไม่ต้องไปกดดันเขา คือมันจะเปิดเผยอะไรได้ด้วย ตัวเองอะเพราะว่าเขาเองก็ต้องการคุณอะไรแบบเนี้ย เลิศจริงเมษคุณเลิศจริง ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายน64ราศีเมษค่ะ Aries Aquarius ราศีกุมค่ะ แล้วก็ Scorpio ราศีพิจิก ราศีเมษราศีกุมแล้วก็ราศีพิจิก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย